อ่ะครับผมอันนะครับก็โฟร์แมนสถาปัตย์ของบริษัท IDEA I CAN การปูกระเบื้องห้องน้ำก็คือการปูกระเบื้องเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการ ในการ หาขนาดของห้องที่เราต้องการนะครับ ก็คือมันตามแบบของเรานี่แหละ โดยการเราจะเปิดฉาก ถ้าจะเห็นจะมองเห็นว่าจะมีเส้นระยะ บอกอยู่ว่า ขนาดของเราห้องเท่าไหร่ ระยะเท่าไหร่เราเราจะเปิดฉากหาระยะห้อง ให้มันได้ขนาดที่เราต้องการ ทีนี้เราก็จะทำการฉาบ อ่าฉาบให้ได้ระนาบเลยนะครับแล้วทีเนี้ย เราก็ทำการปูแผ่นอ่าคือแผ่นเนี่ยที่เราถูกเรียงนะครับ เส้นอ่ะเขาจะขนานกันหมดเพราะเรามีเส้นอ้างอิง เรามีเส้นอ้างอิงที่เราทำงานเราจะดึงเส้น ทั้งสองแกนนะครับแกน x แกน y ดึงเอาไว้ให้มันได้ทั้งสองแนวนะครับ ในการปูเนี่ย ของเราเนี่ยใช้ตัวปรับระดับกระเบื้องตรงนี้ที่เห็น ให้การตัวปรับกระเบื้อง คือตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ ปรับกระเบื้องหลังแผ่นให้เขาสม่ำเสมอกันนะครับ เพราะกระเบื้องบางตัวอาจจะมีบิดบ้าง โดยตัววัสดุของเขาเองนะครับ ก็จะใช้ตัวริมเนี้ยเป็นตัวรัด คือเรา ปูเข้าไปแล้วก็รัดเข้าสี่มุม แล้วก็จะใช้คีมกด เพื่อให้กระเบื้องเขายกหลังมาเท่ากัน นะครับ ในส่วนของปูกระเบื้องผนังอย่างที่เห็นแบบนี้ครับ